อยากให้คนรุ่นใหม่เข้ามาพัฒนาชุมชนครับ เราก็มองว่าทำไงคนในชุมชนเราถึงจะมีงาน ซึ่งในตอนนี้ก็คือเราเราจ้างคนถ้าถ้างานไม่หนักมากเป็นผู้หญิงก็คือจะให้เขาเริ่มงานแปดโมงเขาจะได้ส่งลูกไปโรงเรียนทำกับข้าวให้ลูก แล้วเลิกสี่โมงเนี่ยเขาทันกับรับลูกหรือว่าทำกับข้าวมีเวลาอยู่ครอบครัว คล้ายๆ กับเป็นอาชีพเสริมของของเขาในครอบครัวครับ เรามองอนาคตว่าเราอยากโตเราอยากขยายธุรกิจ เราก็เลยเริ่มวางแผนก็คือในในส่วนของโปรแกรมจ้างงานนะครับ ก็ในส่วนของการตลาด เพราะว่าเรามีแนวคิดที่จะปรับปรุงและก็พัฒนาสินค้าของเราก็คือจะเอาเข้าห้างเพิ่มขึ้น เราจะขายเป็นแฟรนไชส์พลากรฟาร์มทั่วอุบลแล้วก็อาจจะเป็นอีสานในอนาคตครับ
ปัญหาหนึ่งที่ผู้ประกอบการเจอก็คือเรื่องของการคิดคำนวณเรื่องของค่าตอบแทน โดยเฉพาะพวกค่า โอ ที ต่างๆ ความแม่นยำของการคิดโดยระบบแมนนวลเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใช้ตัวโปรแกรมนี้ในการบันทึกข้อมูลของพนักงานนะฮะ การเข้าออกของพนักงาน หรือการทำ โอ ที ของพนักงานเนี่ยมันจะมีการบันทึกไว้ในตัวโปรแกรม ผู้ประกอบการสามารถที่จะตรวจสอบได้เลยว่าพนักงานเข้ามาเนี่ยเข้ามากี่โมงออกกี่โมง เวลาที่เข้ามาทำงานนานเท่าไหร่แต่ละค่าตอบแทนที่ต้องคำนวณให้นี้เท่าไหร่ มันจะออกมาเป็นค่า โอ ที ที่ถูกต้องแม่นยำนะครับ